เนี่ยไปนึ่ง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมันก็หายร้อน
วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Mini World Sandbox นะครับ
ก็เย็น
แล้วก็จะมาเข้าเกมกันเลย
ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยแวนิช
เกมมันรอนานนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวมันเย็นกันนะ กิน
เร็ว โอเค ถ้าเสียงดังมากเกินไปเดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาต ลดเสียงก่อน ลดเสียงไม่ได้ โอเค แล้วก็จะมาเข้าเกมกัน ใครอยากแอดผมก็ตรงนี้แล้วนะครับ โอ้ย
ทำหน้าเมน
ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใคร ถ้าใครอยากแอดผม โอเค
ไอคักๆแต่
แล้วก็จะมาเล่นแมปแมปเปิดไมค์กันนะครับ ไม่ไหม ผมจะมาเล่น เล่นแมปแมปต่อสู้กันนะครับ
ดูด้วย ดูนะ
เราจะมา เราจะมาหาห้องกันนะครับในแมปต่อสู้ นี่ เนี่ย ห้อง จะเราจะมา นี่คือแมปแผนภาษาซอมบี้นะครับ ดูจากรูปได้เลย มีคิวกันด้วย แล้วผมขอไปซื้อของอีก โอเค แล้วก็จะมาเก็บเลย เราก็จะมาซื้อกับคุณลุง นี่นะครับ เรา เราซื้อซื้อข้าวโพดยังไม่ได้ ต้องใช้สิบสี่อันนะครับ แต่เราซื้อ ซื้อแดงได้ แต่ว่าเพื่อนเราซื้อไปแล้ว แล้วก็จะเอาปืนรัว แล้วก็จะเอา รัวเลย ผมซื้อไปแล้วมันหายไปแล้ว เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอเก็บ โอ้ย
เรื่องราวความจากรายการมาติดตามกันต่อปากท้อง
ผมอาจจะไอนิดนึงนะเพื่อนเออ เดี๋ยวผม
สำคัญนะ
ผมอาจจะไอนิดนึงนะครับเพราะว่าผม
บอกคุณผู้ชมนะครับ อันนี้มันเป็นความจำเป็นที่คณะกรรมการนโยบายพลังงานจำเป็นจะต้องเคาะราคาดีเซลเมื่อวันก่อนสัปดาห์ที่ผ่านมา
เป็นไข้อยู่ แล้วก็จะวางตรงนี้
ยังอยู่ที่เดิม สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่สตางค์ท่านผู้ชม ถ้ากินข้าวตามราคาโลกนะ จะต้องอยู่ที่ สามสิบสามบาทแปด
พวกผมก็ต้องยิงช่วย
แต่เขาขอเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันอยู่ประมาณบาทกว่า
ใช่ประมาณหนึ่งบาทสิบสามสตางค์ต่อลิตรค่ะ
โอ้ ซอมบี้มันดับมันดับทานตะวันไปนะแบบเออ
ราคา
ผมชอบเรียกว่าเพื่อนนะ เอาเพื่อนผมเข้าบ้าน แต่ผมไม่เปิดไมค์ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงผมหาย
เพราะฉะนั้นพอมันลงไปมันจึงจะไปอยู่ที่ สามสิบสามบาทแปดสิบโดยประมาณนะ ยังอยู่เลย ยังขายอยู่ที่เท่าไหร่
ยังขายอยู่ที่ สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่สตางค์ต่อลิตรเหมือนเดิม
อ่ะ ก็ต้องยอมรับเพราะอะไรเหรอ
ผมขอเก็บอันนี้ก่อน
เพราะกองทุนน้ำมันตอนนี้เนี่ยเป็นหนี้แสนสองหมื่นกว่าล้านครับคุณผู้ชม
รีบไปดีกว่าเดี๋ยว
ใช่ค่ะ เป็นบัญชีน้ำมันที่ติดลบเนี่ยประมาณ
โดนลูกหลงนะครับ
แปดหมื่นสองพันล้านนะคะ
สามารถโดนลูกหลงได้ด้วย
แปดหมื่นสองพันล้านซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นดีเซลถูกไหม แก๊สหุงต้มอยู่ประมาณหมื่นสองพันล้าน
โอเค
ทั้งนี้ทั้งนั้น
เดี๋ยวผมขอวางไอ้ระเบิด
ประเด็นที่ต้องคิดกันต่อก็คืออะไรน้องรัฐเอาเฉพาะหน้าก่อนไหม
หน่อย
ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์สกนก็คือสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
เวลาซอมบี้มันเดินเข้ามามันจะเหยียบ
บอกว่ายังไง
เหยียบไอ้ระเบิดนี้แล้วก็ระเบิดตุ่มเลย
ณขณะนี้ ราคาน้ำมันดีเซลในประเทศจะพลิกกลับมา
เพื่อนผมทำไมโดนขาด
ในกรณีที่เอาเราจะใช้ดีเซล
หรือเพื่อนผมเป็นตัวร้ายเนี่ย
เราอยู่ในกองทุนน้ำมันถูกไหม อย่างที่บอก ทุกลิตรที่ซื้อเนี่ย เราจ่ายคืนกองทุนน้ำมันเนี่ยบาทสิบสองสตางค์ถูกไหม
อันนี้ก็ได้
ค่ะ
อื
แต่
ม
แต่ว่าขณะนี้กองทุนน้ำมันนะมันยังติดลบอยู่อะค่ะ
อื ม
แล้วจากนี้จะยังไง
จากนี้ไปถ้าราคาน้ำมันโลกยังรอทยอยปรับลดลงเนี่ย
อันนี้คือปืนนะต้องดูโฆษณา แต่โฆษณาผมเต็มนะ
กตนก็จะเรียกเก็บจากผู้ใช้น้ำมันนี่แหละเอามาสะสมในกองทุนน้ำมันเป็นหลัก
โอเค แล้วก็จะมา
ก็แปลว่าน้ำมันดีเซลตลาดโลกลดเนี่ยก็ยังจะไม่ลดราคาใช่ไหม
ตอนนี้ผมได้สามกองแล้ว
ใช่ใช่ค่ะก็ยังต้องเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันก่อนเพราะว่าเรายังเป็นหนี้ยกเว้น
เดี๋ยวขอไปซื้อซื้อนะ
ถ้าราคาลงรุนแรงคือลงเยอะๆลงฮวบไปเลยเนี่ยอันนี้แหละอาจจะพิจารณาลดราคาขายปลีกให้กับประชาชนได้บ้าง
อืมอันนี้แหละ
ถ้าเกิดมันขึ้น ก็ช่วยกันด้วยค่ะ
โอ้ย
มัน
รู้ไหมทำไมผมไออ่ะ
มัน ขึ้นตามใช่ไหม
ผมผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
เป็นไข้
ก็เลยตอบว่าได้ว่าที่สุด
ราคาดีเซลเนี่ยมันจะสูงไป
อ้าวเพื่อนผมออก
สามสิบห้าบาทหรือเปล่า
อันนี้คือเฉพาะหน้าและหนึ่งตุลาคมเขาเขียนว่าสัปดาห์สองสัปดาห์นี้จะต้องประชุมกันแล้ว
ค่ะ
วันนี้เอาชนะ ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงบอก
เดี๋ยวก็จะได้
มีมติครมสิบสามกันยาที่ผ่านมา
อันนี้แถวที่หนึ่งอยู่นะครับเดี๋ยวผม
ว่ายังไง
คือ
ผมมาหาแถวที่สองมาก่อน
ถึงเดือน
กันยา
สามสิบกันยา
สามสิบกันยา
ไอ้ที่บอกว่าจะไปไว้ในเดือนสามสิบห้าใช่ไหม
ใช่แล้วก็ถ้าเกินจะคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มติมันค้างอยู่นะแล้วมันหมดเขตแล้วจากนี้ไป
ตอนนี้
จะต้องมาประชุมกันใหม่ว่าจะเอายังไงใช่ไหม
ตอนนี้หัว
ใช่ค่ะของเดือนตุลาถึงเดือนธันวานี่แล้วค่ะ
หัวหน้า หัวหน้าห้อง
ก็จะมาคือพูดง่ายๆอำนาจก็จะมาอยู่ที่กนงแล้ว
กำลัง กำลังฆ่าไอ้คนนี้อยู่
เป็นผู้พิจารณาว่าจะบริหารจัดการให้ราคาน้ำมันดีเซลเป็นอย่างไร
อืมคน <coughs> คนนี้ไม่ใช่เพื่อนผมนะครับ
มันก็กลับมาที่ตัวกลไกของทั้งหมดนั่นแหละ
เพื่อนผมมีประมาณเท่าไหร่เนี่ย จำไม่ได้ครับ
ก็ยังไม่ลง มันต้องเก็บเงินในกองทุนน้ำมัน
แต่เราก็
ยกเว้นอุโมงค์ลง
ก็ยัง
อันนี้อาจจะลงให้บ้าง
ก็ยังจำชื่อเพื่อนมันอยู่
บ้าง
แต่ถ้าน้ำมันปรับขึ้น
งั้นยังไงก็ต้องขึ้นค่ะ
ก็แปลว่าหนึ่งตุลาเป็นต้นไป
ตอนนี้ นี่มันหลายตัวเลยนะ
ค่าไฟ
ค่ะ
ปืนนี้มันแรงมากเลยนะครับปืน
ไฟเนี่ยท่านผู้ชม
sniper
มีท่านท่านหนึ่งคงจะได้ยินมาพร้อมกับใบอ่า
ไม่มาโทรศัพท์พ่อล่ะ
ปืนไรเฟิลนี่อ่ะ
ได้ใบเสร็จมาพร้อมกับใบแจ้งหนี้
เนี่ย
เขาเรียกใบเสร็จรับเงินกับใบกำกับภาษีใบหนึ่ง
ค่ะ
ใบแจ้งค่าไฟฟ้าอีกใบหนึ่ง
โทรศัพท์ไอ้พ่อล่ะ
อ่า
ท่านท่านนี้เนี่ยโพสต์เลย
เพื่อนเรายิงซอมบี้ไปนะครับ
เรียกเก็บมาเป็นใบเสร็จจ่ายเนี่ย ห้าร้อยเท่าไหร่น้องห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ยูนิต
ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่หน่วย
ต้องเรียกว่าเจ้าของห้องดิ
คุณได้สิทธิ์เป็นผู้ที่ไม่เปราะบาง
ค่ะ
เกินห้าร้อยข้อที่หนึ่ง
เราก็
แล้วปรากฏว่าใบแจ้งค่าไฟฟ้าของเดือนกันยา
แล้วก็บุญเธอกับคุณลุงหน้าเดิน
ใช้เท่ากันได้เลย
ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่หน่วยอะค่ะ
ดึง อันนี้
คือเดือนเอ่อกันยากับเดือนสิงหาใช้ไฟเท่ากันคือห้าร้อยเจ็ดสิบสี่หน่วยแล้วคนละ
เรื่อง เดี๋ยว ถ่วงอันนี้คือตัวถ่วงเวลาซอมบี้นะครับ
ค่ะเพราะว่าตอนที่เป็นเดือนเอ่อสิงหาเนี่ยห้าร้อยเจ็ดสิบสี่หน่วยเนี่ยจ่ายอยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบหกบาทเก้าสิบแปดสตางค์
แล้วพอไปเดือนกันยาห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ยูนิตเหมือนกัน
แต่กลายเป็นว่าต้องจ่ายเพิ่มเป็น
โอเคนะครับ
สามพันแปดสิบแปดจุดหกเจ็ดบาท
ให้เราให้ซอมบี้มาก่อน
มันต่างกันตรงไหน
ต่างกันตรงค่า
เอฟที
เอฟ ที อะค่ะใช่
เรามาดูเอฟที
อ่ะลุกขึ้นห้อยค่ะ
กัน ค่าเอฟที
เดี๋ยวอาหารมาแล้วเร็ว
ของเดือนสิงหาหน่วยละ ศูนย์จุดสองสี่เจ็ดเจ็ด บาท
ค่ะ
แต่เป็นเดือนกันยาหน่วยละ
ศูนย์จุดเก้าสามสี่สามบาท
เอ่อผมจะวางไว้นี่เผื่อซอมบี้มา
ก็เกือบบาท
ใช่
ครับอันนั้นไง
เดิมเนี่ยประมาณ
พูดไม่ทันขาดครับ
สิบโมงกว่าแล้วติล่ะโทรลาครูดิ
ค่ะ คือถ้าเทียบกันเฉพาะค่า เอฟ ที ค่ะคุณผู้ชมตอนเดือนสิงหาจ่ายอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาท
ลาป่วยครูก่อน มา
แต่พอมาเดือนกันยาเนี่ยค่า เอฟ ที พุ่งเป็นห้าร้อยสามสิบหกบาท
เอิ่มวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ท่านนี้
เหมือนบ่น
ให้ลาครู
บ๊ายบาย
ใช่ท่านนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยบอกว่าที่ขึ้นที่ต้องจ่ายเพิ่มเนี่ยคือสอง
ก่อน ดูโทรศัพท์ลาครูก่อน